อ่ะ
หนูอยากเดินกัน
ขึ้นมาครับ เดินนำอ่ะ
หนูอยากขี่แล้ว อืม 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 ถ้ายังทำเหมือนกิ๊บ ยังทำอีกหนึ่งร้อย
เออที่จริง เหนื่อย พอแล้วเหนื่อย
ยัง
โอ๊ย อย่าอย่าวิ่งนานเลย เอาจับตัวจับต้นข้าวที่จับต้น มาครับมาถึงพี่ก่อนกันทีนี้ เข้าที่ก่อนเข้าที่เข้าที่ เข้าที่ ระวัง ยกต้นขึ้นปิด เดี๋ยวต้องไอก่อนถ้ากินถ้าไอแล้วกินมันจะสำลักนะเห็นไหม แค่นี้ปัดแรงๆกว่านี้ออกแรงกว่านี้ออกแรง
เอื้อย
เอ๊ะ
ก่อน
เนี่ยไว้น้องพิมพ์ปั่นได้เลยอะไร ไม่ได้ของตัวเองมาปั่นเลยนะ
เอื้อยเราเล่นรถอีแตนกันไหม
ปั่นเลยลูก ปั่นให้มันรอบดิ
พ่อแม่ไปไหน
ให้มันรอบดิครับ เรียนรอบเลยเออเออทางนี้ช่วยปั่นทางนี้ช่วยดัน
ไวลินดูอะไรคะ
เต่าโม
อ้าว เต่าอยู่ไหนล่ะแม่ยังไม่เห็นเลย
เออมาชี้มาชี้ซิว่าเต่าตรงไหนชี้ซิชี้ก่อน ไหนเต่าตรงไหนครับลูก นี่ไงเต่าสีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
อืม
กำลังกินอะไร
เต่ากินอะไร
กิน กินแตงโม
นี่ มันมีเต่าน้อยอยู่ข้างบนด้วย
ไหนอะ
อยู่ข้างบนแต่ไม่รู้ตรงไหน เดี๋ยวดูเต่าน้อยเหรอ
ไม่ เอื้อยเอื้อย ไปขึ้นบันไดเถอะเดี๋ยวเจนนักเรียนหลุด ใช่ เย้
กางเกงขาดนะลูกเนี้ยน้องลินกางเกงขาดได้เลยนะ
ไปเลยไป
กางเกงจะขาดนะ เริ่มแล้วมั้งเนี่ย